ตอนที่เราก่อนลดเราจะตัวโตๆแบบนี้ใช่ไหมพอเราคุมอาหารน่ะ กินคุณแอนนี่บอกกินจนอิ่มนะครับยิ่งอยู่ได้แอลกอฮอล์ได้ยิ่งไปกันเนี่ยตอนที่เรา ก่อนลดน้ำหนักใช่ไหมเราคุมอาหารใช่ไหม พลังงานที่เราได้รับเนี่ยมันก็จะลดลงพอลดลงเสร็จปุ๊บ ระบบเผาผลาญเราก็จะค่อยๆลดลง นะครับ ลีน อัตราการเผาผลาญลดลงมวลกล้ามเนื้อก็จะอาจจะลดลงนะครับ แล้วก็มวลไขมันก็ค่อยๆลดลง ตรงนี้แหละ คราวนี้ประเด็นคือถ้าเราดูแลตัวเองแบบไม่น่ารัก นะครับหรือกินสารอาหารไม่ครบ เรากลับมากินเพิ่มขึ้นใช่ไหมแคลอรี่ก็จะเพิ่มขึ้นไอ้ตรงนี้ก็เพิ่มทุกอย่างเพิ่มเลย หลังจากลดน้ำหนักเสร็จแล้วนะโอ้โหคราวนี้ขึ้นเลย แล้วยังไงอ่ะ สาระสำคัญที่กำลังจะบอกวันนี้ก็คือแล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เราเนี่ยนะ เขาเรียก ลดไขมันเพื่อให้เห็นกล้ามเนื้อได้สำเร็จนี่เลย โอ้ ถูกต้องเลยครับคุณเอกวีครับนี่เลยครับ อย่างที่ผมบอกจำได้ไหม ผลิตภัณฑ์สารเสริมอาหารเป็นเพียงอีกหนึ่งทางเลือก ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะ ต่อให้กินอาหารเสริมดีขนาดไหนนะแต่พฤติกรรมการกินไม่น่ารักนะไม่สามารถทำต่อเนื่องยั่งยืนและไม่สามารถทำเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ได้นะ ท่านก็จะกลับมาเจ้าเนื้อขึ้นเหมือนเดิมอะ ต้องดูเรื่องนี้นะพลังงานที่กินต้องน้อยกว่าใช้ นะครับออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอตรวจสอบทบทวนในสิ่งเฮ้ยวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ท่านหลายท่านในห้องนี้อาจจะยังไม่เคยวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายแล้วก็ไม่รู้ว่า อาหารที่เรากินอยู่เนี่ยมันมีผลกับเราแบบไหน ให้ทำแบบนี้นะ วันนี้สมมติพรุ่งนี้จะเริ่มเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักเข้าคอร์สลดน้ำหนักนะพรุ่งนี้กินอะไรจดไว้เลยเช้าเย็นเย็น แล้วก็ชั่งน้ำหนักไว้พอเราขึ้นชั่งน้ำหนักไว้นะ วันที่สองกินอีกเหมือนเดิมกินเหมือนเดิมนะปื๊ด วันที่สองตื่นขึ้นมาชั่งน้ำหนักไว้อีก ถ้าน้ำหนักขึ้นแสดงว่าปริมาณอาหารที่ท่านกินเนี่ยแบบนั้นอ่ะไม่เหมาะ ต้องลดปริมาณลง วันที่สามเอาใหม่กินเหมือนเดิมอีกปื๊ด แล้วก็ชั่งน้ำหนักวันถัดไปท่านจะรู้เลยว่าอาหารที่ท่านควรจะทานมีปริมาณเท่าไหร่ โอเคป่ะ อ่ะคราวนี้มาถึงเรื่องนี้ แล้วผลิตภัณฑ์สารเสริมอาหารนะมันดียังไงอ่ะมันไม่ใช้ได้ไหม บอกตรงนี้นะไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสแต่ถ้าจะง่ายกว่าไหมอ่ะ เนี่ย มันเป็น